บนที่ดินของโครงการพิเศษ สวนเกษตรเมืองงาย ในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย
เมื่อก่อนก็บ่เคยมีรายได้ เดี๋ยวนี้ก็กลับมีรายได้ขึ้นนะ มีเงินออม มีความรู้ส่งลูกเรียนได้อะ แล้วก็ยังมีอาชีพเสริมของเราอะไปเลี้ยงเห็ดที่บ้านนะ
เห็ดหลินจือก็ทราบกันมานานว่าเป็นเห็ดที่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคต่างๆได้มากมายทางด้านวิชาการของประเทศจีนนะครับแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น เรื่องสุขภาพอนามัยของประชาชนพระองค์ท่านทรงมุ่งหวังอยากจะให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสมบูรณ์โดยไม่ใช้สารเคมีเยอะมากเกินไป ทางโครงการก็เลยมาทำงานวิจัยชิ้นนี้ปรากฏว่าผลวิจัยออกมาค่อนข้างจะดีซึ่งก็จะนำไปวิเคราะห์วิจัยอีกต่อยอดอีกว่าสายพันธุ์ไหนที่ต้านอนุมูลอิสระต้านโรคมะเร็งได้ดี ตอนนี้ปรากฏว่าสายพันธุ์เมืองงาย2ที่ ทางประเทศจีนได้นำมาถวายมีคุณสมบัติที่ดีคือมีสารโพลีแซคคาไรด์กับไตรเทอร์ปีนค่อนข้างสูงซึ่งสาร2ตัวนี้ช่วย ต้านอนุมูลอิสระ
การนำสปอร์ของเห็ดหลินจือมาใช้เป็นยา จึงเป็นทางเลือกสำหรับการดูแลสุขภาพของประชาชน ซึ่งเป็นหนึ่งในความห่วงใย ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยตลอดมา